ปีชวด ลักษณะเฉพาะของคนปีเกิดปีชวด คนปีชวดเป็นคนมีเสน่ห์ ฉลาด รอบรู้ แคล่วคล่องว่องไว มั่นใจสูง มักจะทำอะไรรวดเร็วกว่าคนอื่นเสมอ นอกจากนี้ยังมีสัญชาตญาณที่ดี เป็นคนที่มีระเบียบ มีความสามารถและปรับตัวเก่ง จึงเหมาะกับการเป็นนักธุรกิจหรือทำงานอะไรก็ได้ที่ต้องใช้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า จุดเด่นของคนเกิดปีชวด คนที่เกิดปีนี้จะเป็นคนที่เป็นสติปัญญาเฉียบแหลม มีความสามารถในการเข้าสังคม ปรับตัวเก่ง สามารถทำในเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้ ให้ประสบความสำเร็จได้ จุดอ่อนคนเกิดปีชวด คนที่เกิดปีชวดในบางครั้ง ก็มักจะถูกมองว่าเป็นคนชอบเอาตัวรอด จนกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวไปในที่สุด แต่เป็นคนดื้อรั้น มีการดำรงชีวิตอยู่ด้วยกฎด้วยเกณฑ์ของตัวเองมากกว่ากฎที่ผู้อื่นตั้งขึ้น การทำงานคนปีชวดนั้นจึงไม่ง่าย เนื่องจากบางครั้งพวกเขาก็มักจะเอาใจแต่ตัวเองเป็นใหญ่ ใช้เงินเก่ง บางครั้งจ่ายเงินออกไป ก็ได้เฉพาะตามความอยากที่ตัวเองอยากจ่าย จนลืมไปว่าการไตร่ตรองนั้นเป็นสิ่งที่ดี เลยเรียกว่าต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายให้มากขึ้น